สาวทักทายสบายดีพี่น้องเอฟซีทีนหักมดครูสุพค,คนเนาะยินดีตอนครับเข้าสู่ช่องของครูออราดาเสนเก่าเสนเคยเนาะวันนี้มาพบพอกับสาวนัชชาเฮลโลนัชชาขับรถอยู่เฮลโลนัชชาขับรถอยู่คะ่ะสบายดีเอฟซีเนาะ uh, สบายดี <laughs> น่ารักจังเลยสาวไทยพูดเรา อโหแดดแบบหน้าพี่อะเพิ่มอายุขึ้นมากเลยเนี่ยนี่พวกเรา,เากำลังจะเดินทางไปหือหน้าพี่พวกเรา,เากำลังจะเดินทางไปเชียงรายเนาะพี่น้องไปเชียงรายไปยามมากนักชา อาจจะเห็นฟังลาวเนาะอ่าเดี๋ยวจะถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่้องเอฟซได้ชมน้ำกันนักเที่ยวขาหล่เที่ยววัดเที่ยวว่าสขขาผู้บาวกับรถจัว <c oughs> มีเ <c oughs> อฟซีะอ่ามายุไทยสิไดผู้บ้าไทยละโบยาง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 ัยงบุไดเถอะ มาเที่ยวเด้อมาเด้อมาเที่ยวร้วกันใช้สีวิตอยู่ฝั่งไทยเพราะว่าคขอลงรักเมืองไทยไปแล้วอยากอยู่เมืองไทยนานๆมนีก็มาอยู่เชียงใหม่ไปไปมามาเชียงใหม่แค่ปักซอยแล้วทีนี้กรุงเทพก็แค่ปักซอยละ นัดนี่เช่ารถอ่าเท่าไหร่อ่ะเขาคิดเป็นวันหรือว่ายังไงคิดเป็นรายวันแต่หนูไม่รู้เหรีราคานะเพราะว่าเขาพ่อตกลงกันกันอืมอืมคือต้องไปเช่ารถเนาะเขาคิดเป็นมือเจ็ดแปดร้อยนี่แหละเพราะว่ามันเป็นอือราคาก็แน่ใจเนาะประมาณเจ็ดแปดร้อยบาทต่อวัน อันนี้เขาออกมาเส้นทางนอกเมืองพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบึงเนาะาัว่ากับจากกรุงเทพอ่าจะออกขึ้นรถทัวเนาะคือออกได้ลงไปคลิปเร็้วแล้วะกะ็ขึ้นรถทัวมาลงเชียงใหม่แล้วกะ็เขาจะไปเชียงราย ถ้าว่ามีโอกาสก็อยากไปให้ทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยอยากสัมผัสการใช้ชีวิตยอยู่เมืองไทยว่าเป็นเน่าใดแต่ที่สัมผัสยู่ยี่เนาะยู่เมืองไทยที่โอได้แบบสัมผัสพบปะผู้คนบ่าว่าแต่เชียงรายเชียงใหม่แล้วแต่ยุ่กรุงเทพเนาะผู้คนที่แบบโอไป ได้ไปเจอไปเจอขนาดน้อนะพบเจอนะดูแลแต่มีน้ำใจและก็ใจดีเบิดพี่น้นองกนะอันนี้โอ๋กับเบิร์ดบริารรวมที่ว่าแบบคนอื่นเจอนะเนาะอันนี้สําหรับครูโอ,อเองเนาะที่ว่าเจอมากับตูเนาะแบบบ้านเมืองสะอาดสะอานเด,ดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบริรงเส้นทางก่อนห้เบริรงนี่เส้นทางพี่น้องโอ้แม่น้ำแม่น้ำโอ้เห็น อันนี้บ้านอันนี้คณาเคลบนอกเลยนี่เคลบยโนอกนี่ซัมพี่นงเอามุ่งหน้าจากอำเภอหางดงไปชิไปอำเภอแม่สายแล้วก็ชิไปเชียงแสนแล้วก็ชิ่ไปอ่ะเป็นความลับเป็นความลับแรกทีนะ สิไปไซโตเป็นความลับให้พี่น้องเอฟซีติดตามไปน้ำกันเนะาะฝากกดติดตามช่องของครูออเดเนาะพี่น้องแต่อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายเอาลมน้ำกันมาพี่น้องชาวลาวชาวไทยเนาะเฮ็ดยังกันอยู่ไอ้่วงนี่อยู่บ้านคุออปุ๊บเข้าน,าน่าแล้วแต่ว่าน้ำท่วมโอ้กะมาอยู่ฝั่งไทยมาใช้ชีวิตอยู่ฝั่งไทยเบิง่งมา เมื่อก่อนก็นเคยอยู่เชียงรายแต่เดี๋ยวนี้มาอยู่หอดเชียงใหม่ละเชียงใหม่ละกับกรุงเทพอานาครอากาศได้ไปเที่ยวไร่บอลอยู่ต้องคบใจผู้สนับสนุนโดยผู้สนับสนุนโดยก็ยังนั่งอยู่ข้างๆนี่แหละนี่โอ้โหเห็นมืด นเนาะัวเ็นมันเบื <S <S ่ดเดี๋ยวมีโอกาสจะพานางไปเที่ยวเมืองลาวไปเที่ยวประเทศลาวสิพาไปป่อยกันดงจีนสิพาไปปอยดงจีนคิปปดว่านางคงเอาตัวรดเพราะว่านางมองภาษาจ,จีนได้เนาะภาษาจีนก็ไดภาษาพาม่าก,ก็ไดภาษาไทยก็ไดภาษาอังกฤษก็ไดครบ ไม่ใช่แค่สวยที่หน้าตาคือครบเครื่องอ่ะทำอาหารก็อร่อยอ,อันนี้เส้นทางคณะรกมันนกเมืองีด้พี่น้องเบืองเส้นทางโอ้ยเนาะถ้าเอามืออยิบเอาเมื่อไปบ้านแ่าคุณจับเลนหนึ่งจิ้อโคยิบไปเส้นทางสะอาด เป็นตานหน้าอยู่มีเอฟซีท่ามวาอากาศอยู่เล่ากับอยู่ไทยอยู่แถวเชียงใหม่อากาศเป็นอะไดสำหรับอากาศอยู่ออยู่บ้านโคนเนาะกับเชียงรายเชียงโคกับเชียงใหม่อากาศจะคล้ายๆกันคือกัน อากาศพอดีพอดีเนาะบ่ฮอนไลยถ้าว่าคือยกตัวอย่างอยู่กรุงเทพอากาศฮอนแต่ว่าอยู่บ้านเฮากับโบฮอนไลยปันใดถ้าว่าฮอนบ่กับฮอนอยู่แต่ว่าบ่บฮอนโอกับกรุงเทพกับนครรอลูกแกลจรักนักขอลูกแกลจรักทอนสัมโปรงกับกรุงเทพทอนภาคเหนือเฮา อากาศกะฮอนคือการเต่บ,บทโฮพักกลางของลาวหรือว่าพักกลางของไทยเนาะอากาศจะฮอนไล่เพราะว่าเออเส้นลายแบบจะมีตึกเนาแบบเป็นเมืองที่ว่าพัฒนาแล้วแบบมีแต่ตึกอาคาร่ะนะจะบ่มีต้นไม้แบบคืออยู่บ้านเฮาไล่เนาะอยู่บ้านเฮายังต้นไม้ใบหญ้าไล่นะมันก็นเลยเฮ็ดให้อากาศค่อนข้างวะ ีน้อยหนึ่งเนาะเดี๋ยวโอจะค่ายเป็นช็อตเป็นช็อตไปก่อนอ่าอวนั้นต้องถ่ายอนี้อันนี้เส้นทางขึ้นหนึ่งลงเดี๋ยวผู้ซ้ำผู้เชี่ยวชาญทางคนมายังมีบอลสวยๆงามๆหลายๆบ่บอลิึงมาเฮาสิได้ทันท่ายบอลเนาะอันนี้อำเภอ,อสันกำแพง เชียงใหม่เอ่อเขาว่าแบงกับโบมิโอ้ยนอกอจิะซ้เขาบอกว่าแบงก์ต้องสั่งวันที่เลยวันที่ 8, oh, 8. ใช่่อ๊ oh, ้ยเกือบลืมนียพี่สัง่งลดราคาแล้วเนี่ยเก้าร้อยหลือแปดร้อยกว่าคือแปดร้อยกว่าแล้วเหรออือาจจะฟรีฟรีวันนี้นะฟรีค่าส่งเพราะว่เนนแบบน,น อ,อยู่เส้นทางกลางไทยถนนหนทางโอมีหลากหลายสไตล์มีมมล่างมทีที่พูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็เอาไปคลิปที่ไปทำไปอีกอ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่มีคนเอาคลิปที่ไปไปลงไปเรียกแช่นบางคนก็ให้เครดิตบางคนก็ไม่ให้เครดิตแล้ยังบอกว่า,วา,วาพี่เป็นอ่าครูเรามาจากบ้านนอก ใช่พี่ก็บอกว่า,วาพี่อ่ะจากบ้านนอกพี่ก็ไปได้ว่าเออพี่ไม่ได้มาจากบ้านนอกพี่ก็ขนบ้านนอกไปเลยบ้านนอกครูบ้านนอกด้วยสอนรงเรียนบ้านนอกด้วยบ้านเมืองของพี่ก็ยังไม่พัฒนาเป็นแบบเขาเรียกว่าดอยพัฒนาพี่เป็นคนที่ยอมรับในความจริง พี่ไม่ปฏิเสธความจริงเลยโอ้เส้นทางเนี่ยนเะนี่ยนเะส้นทางคืออลังการนะเธอเจ้าแรกที่เข้ามาไทยคือมาตลึงกับเส้นทางเนี่ยถนนผนทางเนี่ยถ้านั้นไปไปบ้านพี่โอ้ นั้นไม่อยากไปหรอกโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนนี่คือมันลำบากมากเส้นทาง่ะมันเป็นแต่โคลนเอาข้าวไปปลูก <c oughs> จริงลงเลยเรื่องจริง<ต>ที่ไม่ได้ผลลงที่ก็ลงเต็ถ้าว่าเอฟซีพี่น้องเอฟซีชมที่โคลง กลับไปย้อนดูคลิปเก่าได้เลยมีควายอะไปนอนกลางถนนน,นั้น,น,นเรื่องจริงถ้าไม่เชื่อไปดูในคลิปพี่แล้วก็ไปดูในคลิปของเพื่อนพี่มบีบางที่เขาทำประชดอะเขาเอาแบบใส่ผ้าถุงอะตุ้มผ้าถุงไปแล้วก็ไปเอาขันไปก็ไปตักน้ำอาบโชว์เลยอะอันนั้นก็เขาก็ไม่ประชดนะคะเรื่องจริงอ่ะ ที่เรามันมีาไงอ่านั้นเป็นเรื่องจริงเพราะว่าถนนที่บ้านพี่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆริงคือพอดีเราได้ได้เห็นแล้วพ็ได้อ่าเก็บภาพเราไม่ได้อยากประชดใครเราเราอยากเก็บมุมอที่เราเคยผ่านจุดนั้นเพื่ออะไรให้ลูกให้หลานเราดูอืออ่าในสมัยเราสมัย ที่เรายากเป็นนักเรียนหรือว่าไปทำงานคือเราเจอแบบนี้ถนนหนทางในสมัยนี้ัเป็นยังไงอะไรเงี้ยไปดูไปสีขอเรียกน้องรัฐบาลโหบิ๊กซีเธอบ้านเธอนี่สะดวกสบายจริงๆเลยดูสิบิ๊กซีใหญ่ด้วย ตึกสูงเยอะมากเข้าเมืองเชียงรายแน่เข้าเมืองเชียงรายาาคิดถึงเชียงรายจังเลยคโอเป็นคนหนึ่งที่ชอบจังหวัดเชียงรายมากมากแล้วได้มาอยู่เชียงใหม่คือโลรักเลยคะ่ะชอบเหมือนกันเดบอกว่าชอบทุกที่แหละ <laughs> โอนทางการใช้ชีวิตคือมันครบเครื่องสะดวกสบายไง แต่นั่นเข้าเมืองดอยสุเทพโดยที่อ,อำเภอดอยสะเก็ดเรายังไม่ได้ไปอ,อำเภอดอยสะเก็ดเราได้ไปที่ดอยสุเทพแล้วถ้าพี่น้องเอฟซีอยากชมคลิปที่คูโอขึ้นดอยสุเทพสามารถย้อนหลังเข้าไปบึงใดเนะาะคูโอ,คโอลคูโอลลุง เอาไปเที่ยวสมบอยฝรั่งล่ไล่พี่น้องมีเอาภาพปรรยากาศจู่เมืองเชียงใหม่คพี่น้องสาวลาาพ่อแม่ของัอจะได้เห็นน้ำลูกสาวได้มาเที่ยวเมืองไทยมีเพื่อนดีๆพาเที่ยวดีๆพาเที่ยวคือแบบให้ฮูให้สัมผัสถึงการใช้ชีวิต อยู่เมืองไทยประเทศไทย mm hmm. เขาเฮ mm hmm. ็ดหยัง mm hmm. บ้านเมืองเขาถึงจะ,จะเจริญแบบนี้คือต้องยอมรับว่าบุคลากรของเขานี่ mm hmm. เก่งมีความสามารถอันนี้แหละประเทศสัตว์บ้านเมืองจะพัฒนาจะ,จะเจริญก้าวหน้ามันขึ้นกับบุคลากรของประเทศนั่น,น mm hmm. การศึกษาที่สําคัญที่สุด ถ้า,าประเทศใดประเทศหนึ่งกัดศึกษาโบมีคุณภาพเสื่อได้เลยว่าประเทศนั่นก็อาจจะโบมีความพัฒนาเท่ากับประเทศอื่นๆเนาะมีฝรั่งถามพี่ว่าฝรั่งเนาะ เขามากับแฟนเขาแฟนเขาเป็นคนลาวแล้วก็เขาอยากอยากดูโรงเรียนแล้วเขาก็ชวนพี่ไปดูรอบๆโรงเรียนแล้วก็เขาเขาบอกเอ๊ะทำไมแบบเขาถามพี่เขาพูดกับพี่ว่าทําไมประเทศลาวกับประเทศไทยเขาติดกันสองประเทศนี้เขาติดกันแล้วแบบทําไมประเทศไทยถึงเจริญกว่าประเทศลาวอ่ะเขาพูดอย่างนี้นะพี่ก็ไม่รู้จะตอบยังไง ไอรู้นะรู้เลยไอเรื่องที่จะตอบได้แต่พี่ยังไม่่ก็ตอบไปตามตรงพี่ก็ไม่ได้ตอบอะไรมากมายคือเขาก็คงรู้แหละว่ามันคืออะไรแต่เขาคงอยากถามพี่เพราพี่เป็นครูนี่มีขายโดนัทด้วยสาวเชียงใหม่เขามาจากเยอรมันแล้วก็ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวนะ เยอะอยู่ฝรั่งที่ถามก็คงไม่ใช่แค่ฝรั่งหรอกที่อยากถามแบบนี้ที่ว่าคงมีหลายๆประเทศที่มองโหรุดิโอ้ยต้องขอโทษขอไยนำบางเทือกับเบาลาวบางเทือกับเบาไทยจัก เ่ยไหร่บหนึงกลับไปเล่าเล่าคนให้หยุดนะถ้าเธอไม่หยุดเธออย่าเล่นถ้าเธอเล่น,ลนฉันจะยิงเล่าคนใดเดี๋ยวคงต้องเลี่ยนภาษาไทายให้เยอะๆฝึกพูดให้เยอะๆฝึกอ่านให้เยอะๆ เพราะว่าภาษาไทยนี่สําคัญนะสมัยเนี้ยแถบนี้เขาใช้ภาษาไทยกันทั้งนั้นไม่ว่าลาวอ่าเขมบุรีหรือว่าลาเขาเอิญมากัมพูชยไทยจะใช้ว่ากัมพูชาหรือว่าเขมีเนาะ<ม>อ่าด้วยแล้วจะใช้ภาษาไทยน,นั่นเนาะพันาจะใช้ภาษาไทย แม่แต่โทรศัพท์ที่ยอาใส่ทุกมือนี่ก็ยังใส่ในภาษาไทยจีว่านี่ไรเครื่องคงองเอียงใส่แต่ตไทยทในในเออยบิร์ดถามว่าที่เราเป็นยี่ห้อของเราโอ้โหถ้าที่เรามียี่ห้อเป็นของเราเป็นแบรนด์นของเราเองเนี่ยผไม่มีนะถ้าถามว่าเขาผลิตที่เราไหมก็อาจจะมีนะผลิที่เราแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาผลิตที่ไหนน่จาจะ ภาคใต้อ่ะได้ยินได้ยินอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือเปล่ามีคนนึงเคยบอกพี่ว่าเขาผลิตกล้องกับมือถือที่ภาคกลางแต่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าน,นี้ไม่คอนเฟิร์มนาะพี่น้องเอฟซีาวนักซาเพิ่น อยากฟังเพลงเดเดี๋ยวสำหรับสาเปิดเพงลงเราโจอจะท่ายเดี๋ยวถ้าหอดบอน,นําหน้ลเราโจอจะท่ายตื่นเนาะจะลงอีกคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้โอจะต้องจบคลิปเพียง่าง,งนี้ก่อนนะอย่าลืมทักทายดูลมกำกันเดเนาะอย่าลืมคอมเมนต์เนาะโบ่าวันนี้เป็นวันนี้เนะาะแนะนำคู่โอดเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้โจะต,ต้องจบคลิปเพียง่าง,งนี้ก่อน ต้องก้าวขวาาสบายดีพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย